สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักจะเป็นอย่างไร คนในใจของคุณเขาคิดอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก Three of Swords สาม ดาบ Eight of Cups หนึ่ง ถ้วย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ Ten of Swords สิบ ดาบ The High Priestess ราชินีแห่งดวงจันทร์ The Moon ไพ่ของความวิตกกังวล Five of Pentacles ห้า เหรียญ King of Swords ราชาถือดาบ Nine of Swords อัศวินถือดาบ และสุดท้าย The Lover ไพ่คู่รัก ในความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ในความสัมพันธ์ที่บอกว่าวิบากกรรมความรักจะเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณตอนนี้ สิ่งที่คุณคิดนะคะ เจ้าชะตาได้ไพ่สามดาบ บางคนถูกอก อกหัก เพราะความรัก ผิดหวังในความสัมพันธ์ในความรักที่มันไม่จีรังยั่งยืน ถูกปฏิเสธจากความรัก เป็นรักสามเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ถูกปฏิเสธ ถูกบอกเลิก ถูกกระทำในความรักที่เป็นฝ่ายที่จะต้องเจ็บเหมือนไพ่สามดาบนะคะ ทิ่มแทงหัวใจ เจ็บปวดร้าวหัวใจในช่วงตอนนี้ บางคนผิดหวัง บางคนอกหัก บางคนเจ็บกับความรัก ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการอยากจะเป็นไปในช่วงตอนนี้ มันมีโอกาสนะ ถามว่าในช่วงตรงนี้โอกาสมันมีเข้ามา ถึงแม้คุณจะผิดหวัง ถึงแม้คุณจะไม่สมหวังในความรัก แต่โอกาสเรื่องราวดีๆ หัวใจของคุณมันบอกว่า ก็ยังพร้อมนะ พร้อมต้องการที่อยากจะเริ่มต้นครั้งใหม่ที่จะอยากมีความรักดีๆ แม้ว่าจะเคยผิดหวัง เคยถูกกระทำ แต่ก็ยังเชื่อว่าความรักดีๆ มันต้องเกิดขึ้นกับตัวเอง คือ มีความรู้สึกจากภายในอ่ะ อ่า แม้ว่าภายนอกจะรู้ทั้งรู้ เห็นทั้งเห็นว่าทุกข์นะ เสียใจนะ ผิดหวังนะ เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำย่ำยีหัวใจนะ แต่ในใจลึกๆอีกเสี้ยวหนึ่ง ยังบอกตัวเองขึ้นมาว่า มันต้องมีสิ เหมือนคนมีความหวังในใจลึกๆอะว่า อยากที่จะได้ความรักที่ดี แล้วก็ยังเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม ถ้ามันถึงเวลาถึงโอกาสเราจะต้องได้พบคนที่ดี นั่นเอง ยังเชื่อว่า ต้องได้เจอความรักที่ดี สักวันหนึ่งมันต้องได้เจออะ หนึ่งถ้วยอะ อืม มันต้องได้เจอ ถึงแม้จะผิดหวังเสียใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณหมดหนทางที่จะเดินหน้าต่อไป หรือจะเปิดใจเรียนรู้รับรักใคร ไม่ ชาวธาตุไฟ เป็นคุณที่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป ผิดหวัง ผิดหวังอกหักได้ แต่ก็พร้อมที่จะ move on ให้เร็ว และเปิดใจเรียนรู้รับครั้งใหม่ สมกับที่คุณเป็นชาวธาตุไฟจริงๆ ชาวธาตุไฟจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อความรัก ความรักจะไม่ใช่อุปสรรค ไม่ปัญ- ไม่มีปัญหาสำหรับคุณ ถึงแม้ว่าคนนี้วันนี้ตอนนี้ผิดหวังอกหัก พรุ่งนี้มันย่อมมีรักที่ดีรออยู่เสมอนั่นเอง และคุณก็เชื่ออย่างนั้น และจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณ บอกได้เลยว่าคุณจะได้พบได้เจอกับคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณ แต่เขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลัง เขามีพลังของความรัก เขามีพลังงานที่บอกว่ามีความตั้งใจ มีความจริงใจที่อยากที่จะมอบให้กับคุณ ที่อยากที่จะสร้างความรักดีๆไปกับคุณ ที่อยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้มันหนักแน่นมากยิ่งขึ้น เด็กถือเหรียญหมายถึงเด็กอะ แต่ถือเหรียญได้อะ แสดงว่าเขามีความตั้งใจจริงๆ มีความตั้งใจ มีความภาคเพียร มีความมุ่งมั่น และโฟกัสที่ดีที่อยากที่จะเริ่มและก็สร้างความรักที่มันเด่นชัดขึ้นในช่วงตอนนี้ สิ่งที่คุณคิดอยู่สำหรับชาวธาตุไฟ มีความกังวลเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณ บางคนอาจไม่เห็นด้วย บางคนอาจ พูดไม่ดีอะ สิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจคุณน่ะ อืม มีสิ่งที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจคุณ มีบางเรื่องราวที่บางครั้งก็ยังไม่ที่จะพูดหรือว่าทำอะไร มันเหมือนมันมีความกังวลอะ ไพ่ใบนี้คือในใจของคุณน่ะ มีความกังวลบางเรื่องราวที่มันต้องรอ ต้องรอการพิจารณา ต้องรอพิสูจน์ก่อน ประมาณนั้น ส่วนคนที่อยู่ใกล้ชิดรอบตัวคุณบอกได้เลยว่าสิบดาบ ทุกข์ เป็นทุกข์เสียใจ อกหัก ผิดหวัง มันก็ใช่อยู่แล้วอะนะคะ มันก็ใช่อยู่แล้ว คนใกล้ชิดคนรอบตัวคุณ บุตรบริวารญาติพี่น้องหรือแม้แต่คนรัก มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ มีความรู้สึกทุกข์ใจ บางคนทุกข์ บางคนอกหัก ผิดหวังเพราะความรัก เพราะอะไร เพราะคุณก็ยังได้ไพ่สามดาบ มันคือความรักที่ไม่สมหวังอยู่แล้ว มันคือวิบากกรรม มีแต่เรื่องราวที่ไม่สบายใจ บางคนถูกบอกเลิก เขาเป็นทุกข์และเขาเสียใจ บางครั้งป่วยจิตตกเข้าโรงพยาบาลเป็นไมเกรน ถ้าเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็คือถูกบอกเลิก เป็นความรักที่มัน มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้อะ เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมามันเป็นความลับเหมือน มันมีความลับ เป็นอนุ เป็นตัวสำรอง เป็นคนที่ไม่ชัดเจน เป็นความรักที่หลบๆซ่อนๆ เปิดเผยไม่ได้ ให้สถานะไม่ได้ ชัดเจนไปมากกว่านี้ไม่ได้ อยู่แบบแอบ อยู่แบบเป็นตัวสำรอง อยู่แบบเป็นอนุภรรยาประมาณนั้น มันหมายความว่าความรักที่ต้องแอบ มีเงื่อนงำ มีปม ซ่อนเร้นภายในใจ ทำให้เป็นทุกข์ คนรักของคุณเขาก็เป็นทุกข์ เขาก็เสียใจไม่ต่างกันกับตัวคุณ และตัวตนของคุณก็ได้ไพ่สามดาบ บางทีความรักครั้งนี้มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องพัก อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ก็ได้เหมือนกัน เพราะสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยากที่จะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณมันให้ดีขึ้นมากกว่านี้ เป็นไพ่ห้าเหรียญ บางทีอยากสลัดทิ้งนะ แต่ก็ตามตื้อกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้ อือ ทั้งๆที่ทุกข์หนักมาก ทุกข์ใจไม่สบาย สิ่งต่างๆ ทนทุกข์ระทมหัวใจ เป็นทุกข์ มีปัญหา มีความกังวล ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ยังตามตื้ออยู่ มันเหมือนมันยังไม่หมดเวร หมดบุญ หมดกรรมต่อกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ หมดสิ้นแล้วต่อกัน รับรองว่าถึงจะตามอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีเหตุให้พลัดพรากจากกันอยู่ดี แต่ณตอนนี้มันหมายความว่ากรรม ที่ทำร่วมกันมา มันยังไม่หมด ยังไม่จบ ยังไม่สิ้น เพราะฉะนั้นก็ยังต้องติดตามกันต่อไปอยู่แบบนี้นะคะ อืม ถึงแม้จะทุกข์จะลำบากจะยังไง ก็ยังตามกันอยู่อย่างเงี้ย ตัดกันไม่ขาด เพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะทำ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยไปก่อน พอเมื่อไหร่มันถึงจังหวะถึงเวลาหมดบุญหมดกรรม เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลาย เดี๋ยวชีวิตของคุณมันก็จะสว่างสดใสขึ้น ขึ้นเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้คุณทำ ไม่เชิงว่าให้คุณยอมรับ แต่ให้คุณพยายามปรับตัว ปรับตัวปรับใจ และเชื่อว่าโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน คุณจะได้พบกับคนดีๆ คุณได้พบกับคนที่ใช่ เมื่อหมดเวรหมดกรรมนะคะ และสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ ไพ่บอกว่า ต้องตัดสินใจนะ ไพ่ใบนี้คือการตัดสินใจที่เด็ดขาด อย่าได้ล้อเล่น เหมือนไพ่คนดุอ่ะ เออ เริ่มที่จะจริงจังกับชีวิตได้แล้ว มีอะไรก็ให้คิดพิจารณาอย่างดี เหมือนไพ่คนดุอ่ะ ตัดสินใจและทำอะไรได้ด้วย ด้วยตัวคุณ ด้วยตัวคุณ บางทีสิ่งแวดล้อมที่คุณได้พบได้เจอในช่วงตอนนี้ อาจจะเจอกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่มีอายุเยอะมากกว่า คนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนดุ เป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ส่วนมากมักจะหนักไปทางร้ายมากกว่า ความรักในช่วงนี้ถึงบอกว่ามันเป็นอุปสรรค มันเป็นปัญหา มันเป็นกรรม มันเป็นกรรมที่จะต้องอดทนและฝ่าฟันมันไปให้ได้ เพราะความคิดภายในจิตใจของชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้ มันหมายความว่าชีวิตในช่วงตอนนี้ ณ เวลานี้คุณต้องเข้มแข็งให้มากๆ คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องเตรียมตัว เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา พร้อมเพื่ออะไร พร้อมที่คุณจะสู้ พร้อมที่คุณจะลุย พร้อมที่คุณจะแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเรื่องราวต่างๆไปให้ได้ด้วยตัวคุณ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาความไม่ดี ความไม่ชัดเจน ความไม่สมหวังสิ่งต่างๆ ให้คุณสู้และคุณลุย คุณถึงจะฝ่าด่านวิกฤตตรงนั้นออกมาได้ด้วยตัวคุณ เห็นไหมคะ อัศวินขี่ม้าแบบควบม้าอย่างเร็วและถือดาบด้วย ต้องสู้ ต้องจริงจัง ต้องหนักแน่น ต้องลุยอ่ะ ในช่วงตอนนี้คือคุณต้องลุย แล้วคุณจะฝ่าด่านตรงนั้นออกมาได้ด้วยตัวคุณ และสุดท้ายแล้วบอกได้เลยว่าคุณจะสมหวังในความรักที่เกิดขึ้น เพราะใบสุดท้ายมันปิดจบอยู่ที่ The Lover คุณจะได้พบคู่ที่ดี ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคู่รัก คุณจะได้พบคู่ที่ดี ชีวิตของคุณมันจะสดใสสง่างามมากยิ่งขึ้น จะได้เจอคู่ที่ดี จะได้เจอคู่บุญ คู่บารมี คู่ชีวิตที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ในช่วงตอนนี้คุณจะได้พบกับความรักที่ สมหวังสักทีนะคะ คุณจะได้พบกับความรักที่สมหวังสักทีในความสัมพันธ์ แต่เวลาในช่วงตอนนี้ สามดาบ เจ้าตัวได้สามดาบ แต่มันประกบกับหนึ่งถ้วย แสดงว่าไพ่ยังบอกว่าถึงแม้คุณจะทุกข์จะลำบาก แต่ก็คุณยังมีโอกาสที่จะได้สมหวังในความรักนะคะ อืม จะได้สมหวังในความรัก ก็เหมาะสมกับที่คุณเป็นชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เพราะคุณจะ ไม่เป็นคนที่ชาวธาตุไฟจะเป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรัก จะมีความรักเข้ามาเรื่อยๆ มีหลากหลายรูปแบบ มีสุข มีทุกข์ มีสมหวัง มีผิดหวัง แต่ก็จะ move on ได้เร็วกว่าชาวธาตุอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ไม่ได้ทุ่มเทให้กับความรักมากสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ทุกข์นาน อ่า ก็เลยไม่ทุกข์นาน อันนี้เป็นข้อดีของชาวธาตุไฟ ที่เมื่อไหร่ถ้าคุณทุกข์ไม่สบายหรืออกหักผิดหวัง แต่คุณจะสามารถที่จะ move on และยืนหยัดขึ้นมาใหม่ได้เร็วกว่าชาวธาตุอื่นๆ และมักจะพบกับความรักที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆ ให้คุณได้ตัดสินใจพิจารณา พิจารณาเลือกความรักความสัมพันธ์ที่เหมาะสมและเข้ากับ กับตัวคุณนั่นแหละ ถ้าได้เจอนะคะ ได้เจอความสัมพันธ์กับความรัก เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคนรัก คนรักของชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร The Hierophant ไพ่ของสังฆราช ไพ่นักบวช บอกได้เลยว่าคนรักของคุณในช่วงตอนนี้ บางทีเขาอาจจะ เชื่อ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในสิ่งที่เขานับถือนะคะ ศาสนาต่างๆ ตามความเชื่อของเขา เขาอาจจะ กำลังปฏิบัติดีอยู่ตอนนี้ กำลังทำความดี กำลังสร้างความดี และก็ยังรอว่าจะได้เจอความรักที่ดีๆต่อกลับมาด้วยเช่นกัน แต่ณในช่วงตอนนี้ถ้าเป็นความรักก็คือ เขายังโสด เขายังโสด หัวใจยังว่าง เป็นคนที่ยังไม่มีคู่ แต่ก็ยังเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอพรให้ได้เจอความรักที่ ที่ดีอ่ะ อ่า คู่ของคุณ Six of Swords หกดาบ แม้ที่ผ่านมาเจอเรื่องราวแย่ๆ แต่เขาก็ move on ได้เร็วเหมือนกัน และพร้อมที่จะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ กลับตัวกลับใจกลับไปคิดในสิ่งใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่แม้ว่าเรื่องราวที่เจอณปัจจุบันอาจผิดหวังเสียใจแต่เขาก็พร้อมที่จะกลับตัวกลับใจและเป็นคนใหม่ประมาณนั้นนะคะ Nine of Pentacles และจะได้พบความรักที่มั่นคง จะได้เริ่มต้นความรักที่มั่นคง อัศวินถือเหรียญ หมายถึงความรักที่มันแบบสง่างามความรักที่เปิดเผยจริงจังคุณอาจจะได้พบคู่ที่ พบคู่จากการเดินทางพบคู่ที่เหมือนกับเดินทางถึงจะได้พบหรือต่างถิ่นต่างที่แดนไกลก็ได้เหมือนกันเขามาพร้อมอะไร เขามาพร้อมสิ่งของเขามาพร้อมบางสิ่งบางอย่างที่อยากมอบให้กับคุณเหรียญหมายถึงสิ่งของของมีค่านะคะทรัพย์สินเงินทองได้เหมือนกัน เขาจะมีบางสิ่งบางอย่างตอบแทนน้ำใจคุณตอบแทนคุณด้วยความรัก แล้วก็โฟกัสมาเดินทางมาเพื่อที่จะเริ่มต้นความรักที่ที่มันมั่นคงซึ่งสัมพันธ์กับตัวคุณที่บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณผ่านพ้น วิบากกรรมความรักของคุณไปได้คุณก็จะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ได้พบคู่รักที่ดี The Lover คือไพ่คู่รัก คือคนที่ศีลเสมอกันน่ะ คู่รักกันน่ะคู่บุญคู่ชีวิตนั่นแหละคู่ของคุณคุณจะได้พบนั่นเอง สุดท้ายแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวธาตุไฟไหม อันนี้ขอความคิดเห็นนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร เพิ่มเติมให้สำหรับชาวธาตุไฟ The Tower ไพ่บอกว่าถ้าคุณเจอเหตุการณ์ บอกเลิกกระทันหันถูกกระทำหรือทำอะไรไม่ดีในทุกเรื่องราวที่คุณได้พบได้เจอมา ช็อกกลางอากาศประมาณนั้นนะคะอืม ปุบปับฉับพลันรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้เตรียมใจอะไรเลยถ้าคุณเจอเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวคุณถ้าคุณได้พบได้เจอนะบางคนอกหักผิดหวังเสียใจถูกบอกเลิก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแต่ก็เจอไม่คิดไม่ฝันว่าคนรักจะนอกใจก็เจอมันเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันทำให้คุณช็อกทำให้คุณ หมด ความรู้สึกเสียใจทุกข์เศร้าถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ไพ่บอกว่า King of Cups อีกไม่นานเกินรอคุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ คุณจะได้พบกับความรักที่ดีคุณจะได้พบกับคนที่เขาห่วงใยใส่ใจคุณดูแลคุณเป็นอย่างดีอัศวินถือถ้วยหมายถึงความรู้สึกที่ดีคุณจะได้พบกับคนที่มีจิตใจอ่อนโยนโรแมนติกอ่อนหวานเอาใจใส่ดูแลคุณเป็นอย่างดีเหมือนสุภาพบุรุษเหมือนสุภาพสตรีนั่นเองจะได้พบคนอ่อนโยนคนที่เข้าใจอ่ะ ถ้วยหมายถึงความรู้สึก ความรักความห่วงใยผูกพันห่วงแหนใส่ใจดูแล จะได้พบคนแบบนั้น คนที่จริงใจและเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่โรแมนติก คุณจะได้พบเขานะคะ เขาจะเข้ามาดูแลหัวใจคุณ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ จะเข้ามาแบ่งเบาความทุกข์ในใจคุณให้มันหลุดพ้นออกไป เป็นคู่คิดที่ดี เป็นคู่รักที่คอยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคุณ คุณจะได้พบเขาคนนั้นในเร็วๆนี้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องทุกข์นาน เพราะชาวธาตุไฟเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทน ความรักของคุณจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูในช่วงตอนนี้ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ